ในตอนนี้นะครับตัวละครอย่างเจ้าเกียโรเกียโรร่างสองเนี่ยก็เข้าสู่ตัวเกมเรียบร้อยแล้วนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่โคตรเกรียนท่านผู้ชมวันนี้นะครับเราจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปดูนะทั้ง passive หนึ่งและก็ passive สองเลยนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยเรามาดูก่อนนะว่ามันสุ่มอย่างไรมันก็ใช้ตั๋วดำเนี่ยในการสุ่มนะครับแล้วก็มี rate up ของเจ้าเกียโรเกียโรด้วยเนาะตัวละครตัวอื่นนะครับก็จะตามนี้เลยท่านผู้ชมนะครับเป็นระดับของ ssr เองนะฮะ ประมาณนี้ครับแล้วก็เวลาที่เราเนี่ยสุ่มไปห้าสิบครั้งนะครับมันก็จะมีร่างต้นเนี่ยให้เราอยู่แล้วนะ นี่ครับก็การันตีหนึ่งร้อยแปดสิบใบเหมือนเดิมนะครับสุ่มห้าสิบครั้งเนี่ยก็จะได้ตัวละครอย่างเจ้าเกียโรเกียโรมาวิวัฒนาการนั่นเองนะครับประมาณนี้ท่านผู้ชม แต่ว่าส่วนตัวของผมเนี่ยผมก็มีเศษของไอ้รูปหมาป่านี้ด้วยนะก็คือถ้าผมเนี่ยสุ่มแล้วก็สามารถได้ลูกแก้วของเจ้าเกียโรมาก่อนเนี่ยผมก็สามารถอัพได้เลยนะเนี่ย นี่ครับผมมีสองเศษและก็ต้องรอลุ้นกันครับว่าผมเนี่ยจะได้ไหมถ้าไม่ได้นี่คือบอกเลยว่าโคตรหนักนะครับเนื่องจากเป็นตัวละครที่สามารถใบ้ให้เราเนี่ยไม่สามารถ ulti ได้ด้วยนะ โอเคเดี๋ยวเราเนี่ยพาท่านผู้ชมเนี่ยไปดูโมเดลของมันก่อนแล้วกันนะครับก่อนที่เราจะไปสู้นะ นี่ครับดูโมเดลของมันนะเป็นการนั่งโซฟานะครับโคตรเท่ท่านผู้ชมแล้วก็ดวงตานี่ขึงขังเลยนะเป็นโมเดลที่โคตรเท่นะครับแล้วก็ skill โคตรเท่นะและยิ่งลูกน้องของมันเนี่ยโคตรเท่ท่านผู้ชม นี่ครับก็มาดูพลังของอันดับหนึ่งแล้วกันนะครับตอนนี้เนี่ยเขาอัพไปแล้วนะครับสิบห้าล้านนะครับใส่เซตอัศวินนะ damage สองล้านสามนะครับเป็น passive พิเศษสองท่านผู้ชมมีแจกันไม่ใช่ฮะเชิงเทียนนะครับถึงสองอันท่านผู้ชม นี่ครับคือความโหดของเชิงเทียนเนี่ยมันสามารถ buff ให้กับเพื่อนของมันได้นะแต่ว่าเพื่อนของมันเนี่ยต้องไม่เป็นตัวละครอย่างคิงหรือว่าโกเคสึนะต้องเป็นตัวละครที่ไม่มีลูกน้องนะครับมันถึงจะสามารถ buff เชิงเทียนได้นะฮะแล้วก็ไอเชิงเทียนเนี่ยมีโอกาสในการโจมตีด้วยนะซึ่งมันจะสุ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองท่านผู้ชม แต่ว่ามันรับ damage จากเจ้าเกียโรเนี่ยมาถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะซึ่งมันจะโจมตีแรงนะฮะ เห็นไหมเจ้าแฟลชประกายแสงนะครับก็มีเชิงเทียนมานะครับเจ้าโกเกสึเนี่ย มันก็จะมีลูกน้องของมันนะครับถ้าเอามารับเนี่ยมันจะไม่สามารถมีเชิงเทียนได้ต้องเป็นตัวละครที่ไม่มีลูกน้องนะครับเจ้าเกียโรเนี่ยก็จะเป็นเชิงเทียนสีม่วงใช่ไหมโคตรเท่เลยฮะเนี่ยมันก็จะสุ่มโจมตีนะครับสุ่มโจมตีห้าสิบท่านผู้ชมเนี่ยสุ่มโจมตีไปสุ่มโจมตีไปเนี่ยบางตัวก็ไม่ออกเห็นไหมเมื่อกี้ออกมาแค่สามตัวนะครับเหลืออีกตัวหนึ่งไม่ได้ออกมาโจมตีมาเลยครับ ulti ของเจ้าเกียโรนะครับเป้าหลักเนี่ยโดนใบไปก่อนนะแล้วก็สุ่มอีกตัวหนึ่งนะครับตอนนี้เนี่ยปู่บอมกับเตทัสของผมเนี่ยไม่สามารถใช้ ulti ได้ท่านผู้ชมเห็นไหมครับมันจะเป็นลำแสงสีม่วงๆข้างบนนะฮะเราจะไม่สามารถใช้ ulti ได้นะครับแล้วก็เวลาเชิงเทียนเนี่ยขยับครบสี่ครั้งนะครับสามารถระเบิดและก็เจ้าเกียโรเนี่ยสามารถ ulti ได้อีกนะครับแล้วก็ใบอีกท่านผู้ชมนี่คือความโหดของตัวละครอย่างเจ้าเกียโรนะครับไม่มีไม่ได้นะแม่งโคตรโกงอ่ะท่านผู้ชมคอยดูนะ เดี๋ยวรอเชียงเทียนมาระเบิดก่อนนะครับเชียงเทียนเชิงเทียน <laughs> เชิงเทียนโอเคเชิงเทียนนะ มาต่อครับ โอเคเนี่ยเห็นไหมเชิงเทียนระเบิดปุ๊บเนี่ยเจ้าเกียโรได้ ulti ต่อครับแล้วก็ใบต่อท่านผู้ชม ตัวอย่างโซนิกนะครับแล้วก็เจ้าเกลิกชุบเนี่ยโดนไปครับผมไม่สามารถ ulti ได้เห็นไหม มันไม่ขึ้นให้ผม ulti ฮะ โคตรเกรียนอ่ะนะครับโกงจัดเลย มันโกงเกินไปนะครับโซนิกเจทัสปู่บอมนี่ไม่สามารถ ulti ได้นะ ถึงจะมีลูกไฟในการเล่นก็ไม่สามารถโจมตีได้ท่านผู้ชม เรียบร้อยครับเจทัสโดนเจ้านกฟินิกซ์ฆ่าไปแล้วฮะมาครับบาทาของเจ้าโกเกสึครับแล้วก็เหยียบลงมาหกสิบสี่ล้าน damage นะครับเชิงเทียนเหลือกี่อันเหลือสามอันนะครับของแฟตเหลือสองแล้วก็เจ้าเกียโรเนี่ยเหลือหนึ่งนะ โอ้โหจะไม่ไหวแล้วฮะไม่ได้ระเบิดอีกแน่เลยเดี๋ยวเราค่อยไปดูทีมอื่นแล้วกันนะครับ ทีมอื่นเนี่ยน่าจะได้ระเบิดหลายครั้งอ่ะระเบิดอีกหนึ่งครั้งเลยท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่ามัน ulti อีกแล้วฮะแล้วก็ปิดหมดครับ เรียบร้อยไม่สามารถ ulti ได้ ไม่สามารถ ulti ได้เลยครับเรียบร้อยเลยฮะ นี่คือความเกรียนของมันนะครับต้องบอกเลยว่าไม่มีนี่ตายห่าท่านผู้ชมต้องมีนะฮะ โอ้โหพลาดไม่ได้เลยนะครับกับตัวละครอย่างเจ้าเกียโรเนี่ยและควรอัพเป็น passive สองด้วยนะครับจะได้ระเบิดแบบปิดทางหน้าของ ulti ฝ่ายตรงข้ามรัวๆตัวละครที่น่าจะเก่งเนี่ยน่าจะเป็นเจ้ากาโร่ไหม หรือว่ากระบองเหล็กวะเฮ้ยกระบองเหล็กกลับมาได้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจว่ามันปิดเรื่องของ passive พิเศษหรือเปล่าแต่ว่าไม่น่าจะปิดนะถ้ามันปิดเนี่ยมันจะเกรียนเกินไปนะฮะเนี่ยเชิงเทียนก็จิ้มจิ้มตายไปครับเรียบร้อย จะเอาอะไรไปเหลือละนั่นนะฮะ มันโกงจัดนะท่านผู้ชมนะมันโกงจริงๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปหาเจ้าเกียโรต่ออ่ะทีมนี้แล้วกันนะครับเจ้าเกียโรก็โอ้โหของแดงยกเซตอีกแล้วนะครับก็ damage อยู่ที่ล้านสองอ่ะแล้วก็เป็น passive หนึ่งนะครับเราจะได้เห็นแล้วว่า passive หนึ่งเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะครับมันจะเกรียนไหมแต่มันเกรียนมากท่านผู้ชมผมบอกเลยว่าแม่งโคตรเกรียนอ่ะ เป็นตัวละครที่แบบ ถ้าผมไม่มีผมจะแย่มากนะถ้าผมมีนี่ผมจะเก่งขึ้นเยอะนะครับ โอเคก็ต้องรอลุ้นก่อนครับว่าคุณอันไทยเนี่ยจะมีการเติมเพิ่มไหมเพราะตอนนี้เนี่ยผมมีตั๋วแค่หนึ่งร้อยห้าสิบใบนะครับต้องถามคุณอันไทยก่อนว่าต้องการเติมเพิ่มไหม มาครับเจ้าเกียร์โลครับได้ ulti ครับนี่เป็นการ buff ให้กับคุณปู่แฟรงค์ด้วยนะปิดใครเนี่ย โอ้เจทัสโดนกับปู่บอมนะครับโอ้โหเป้าหลักโดนแล้วก็จะเป็นตัวสุ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ อะตอมิกปาดมาครับสิบห้าล้าน damage นะครับโดนด้วงซะอีกนะแล้วขึ้นไปแถวบนนะครับปาดปู่กับอะตอมิกท่านผู้ชมจะได้เห็นครั้งนี้ชัดๆนะเดี๋ยวผมจะปิดการโจมตีแบบ auto ให้ดูนะครับว่าเวลาเราจิ้มเนี่ยมันจะไม่สามารถโจมตีด้วย ulti ได้นะถึงแม้ว่าเราจะมีลูกไฟก็ตามนะไปครับโซนิกปาดคืนไฟหน่อยลูก โอ้ความเกรียนของมันมันเกรียนเกินไปนะครับนี่เชิงเทียนโจมตีมารอเชิงเทียนระเบิดก่อนนะครับเชิงเทียนไม่ใช่ว่าโจมตีทุกครั้งนะมันมีอัตราในการโจมตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่า damage เนี่ยมาจากเจ้าเกียร์โลทั้งนั้นท่านผู้ชมแล้วก็ปาดโจมตีไปครับปิด gauge ของแฟรงค์ไปหน่อยละกันนะครับยังดีนะที่อะตอมิกได้ปาดนะครับไม่โดนปิดนะ โอเคปาดแถวล่างไปครับ ถึงเราจะมีด้วงก็ไม่น่าจะไหวนะครับเนื่องจากด้วงเราจะไม่สามารถ ulti ได้นะถ้าโดนปิด ต้องลุ้นครับว่าด้วงเราจะโดนไหมถ้าเชียงเทียนระเบิดเมื่อไหร่เชียงเทียน เชิงเทียนเออ เชิงเทียนระเบิดเมื่อไหร่เนี่ยเราต้องลุ้นกันอีกทีนึงว่าเราจะโดนปิดไหมนะครับรอดูก่อนว่าระเบิดไหมจิ้มมาครับเชิงเทียน จิ้มไปเรื่อยๆนี่โกคิสึล็อกคอตีเข่าไปดิ เฮ้ยระเบิดอีกแล้วเออไม่ใช่นะฮะมันพุ่งมาโจมตีเอาระเบิดอีกแล้วครับเรียบร้อยครับ เกียร์โลได้ ulti อีกหนึ่งครั้งท่านผู้ชม โอ้โหเรียบร้อยครับ ติด stun ไปครับ มันมีโอกาสในการ ulti อีกแปดสิบมั้งผมไม่แน่ใจเหมือนกันน่าจะแปดสิบนะถ้าเป็นห้าดาวห้าดาวม่วงนี้น่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีนึงฮะ ไปครับ ulti ลงมาครับตอนนี้เนี่ยผมโดนตัวอะไรมั่งเนี่ย เจทัสนะครับ มันก็มองไม่ค่อยออกเหมือนกันโอ้โหเชิงเทียนระเบิดอีกแล้วครับหมดเลยไหมเนี่ย เรียบร้อยน่าจะหมดทีมนะครับ ไม่รู้ว่าด้วงกับอะตอมิกโดนหรือยังน่าจะยังนะ มันเป็นสัญลักษณ์สีม่วงๆนะท่านผู้ชมบนหัวนะ โอเคครับตัวหลักเราอย่างอะตอมิกกับด้วงยังไม่โดนนะตัวตัวอื่นเนี่ยโดนหมดแล้วนะครับ ไม่สามารถทำได้แล้วครับกับการโจมตีนะ โอเคว่าจะสามารถโจมตีปกติได้อยู่นะครับก็ยังโชคดีที่สามารถโจมตีปกติได้ มาเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับว่าถึงเราจะมีลูกไฟเราก็ไม่สามารถโจมตีได้นะเนื่องจากตอนนี้เนี่ยตัวละครอย่างโซนิกฝั่งเราเนี่ยโดนปิดไปแล้วนะครับท่านผู้ชมคอยดูว่าเราไม่สามารถทำได้แล้วก็ต่อไปเนี่ยตัวละครอย่างด้วงกับอะตอมิกเนี่ยจะโดนนะครับเนื่องจากมันโดนกันไปสี่ตัวแล้วเนี่ย ไปครับเรียบร้อยแน่นอนฮะบับไปครับห้าล้านแต่ว่าโดนปิดไงโอ้โหด้วงโดน ด้วงโดนไปแล้วครับ หนักฮะตอนนี้ด้วงเราไม่สามารถ ulti ได้นะท่านผู้ชมเราจะลองดูนะครับว่าถึงมีลูกไฟก็ไม่สามารถ ulti ได้ ยิ่งกว่าคิงอะยิ่งกว่าการปิดลูกไฟนะครับอันนี้แม่งคือ ulti ไม่ได้เลยฮะ แล้วถ้าไปโดนตัวถูกๆโอ้โหเอาครับคอยดูฮะอุ้ยอย่างเงี้ยอะตอมิกโดนนี่ว่า เรียบร้อยอะตอมิกก็โดนนะเนี่ย อ้าวเรียบร้อยครับทั้งทีมไม่สามารถ ulti ได้ท่านผู้ชมดูความเกรียนฮะนี่ผมกด ulti นะครับผมมีลูกไฟหกดวงผมไม่สามารถโจมตีได้ครับ โอ้โห โกงจริงๆโจมตีใส่เจ้ากุยสึไปด้วยการโจมตีปกตินะครับจากนั้นอะตอมิกจะกด ulti ก็กดไม่ได้นะครับเนื่องจากเจ้าเกียโรร่างสองเนี่ยมันมีความสามารถในการใบ้นะครับ โอ้โหต้องตีปกติเอาอะ ด้วงดูดิกดไม่ได้นะครับ นี่คือความเกรียนของมันท่านผู้ชม พลาดไม่ได้ครับกับตัวละครตัวนี้ยอมแพ้แม่งดีกว่าฮะไม่ไหวจริงๆโอเคก็ไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับวันนี้เนี่ยก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ